พร้อมเครื่องครับ ไล่ถึงแห่กอกครับ พาลูกไปไหนแล้ว มาแล้วครับ มีคนถ่ายคลิปให้ มาแล้วกระสูบตัวแรกนะครับ ของอาจารย์พอบานะครับ อีกตัวแล้วครับ มีเถียงนะครับตัวนี้ เก็บสายมือเดียว โอ้ไซส์สวยนะครับ เอากดมีกด ตัวละกิโลนี่ในการเลย โอเคครับเก็บปลาก่อน อีกแล้วครับตัวนี้มีไซส์ โอ้กดโอ้กดนะครับ นี่มีขนาดครับมีไซส์มีไซส์ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค